กลับมาจากคอนเสิร์ตค่ะ
เลียแผลต่อค่ะ
อาบน้ำเช็ดแผลค่ะ ให้คุณแม่เช็ดแผลให้ ใช้หนังหน้าร้องเพลงไง ร้องเพลงแล้วมันขยับกล้ามเนื้อหน้านะจ๊ะ ปวดเลยนี่ มันยังเพราะว่ามันมันยังตึงอยู่ค่ะ แล้วเราไปฝืนเราเราไปฝืนเขา
แผลระบม
มันก็เลยระบมค่ะ เห็นแผลไหมจ้ะ
เห็น
อืม ดีนะว่าลองไปประคบเย็นไปด้วยได้เนี่ยฮะ แม่ดูฟังนี่เนี่ยจ้ะ เช็ดนิดนึงเช็ดดูมือคนเช็ดก็ก็บอกแมงกัดจ้ะ แมงอะไรก็ไม่รู้ เยี่ยวใส่ อุ้ยเปื่อยไปหมดตัวเลย เช็ด ต้องเช็ดด้วยน้ำเกลือจ้ะ เช็ดด้วยน้ำเกลือ นะฮะเห็นแผลไหม
อืม
แม่เอามือลบดูให้เขาดูแผลจ้ะ นี่ค่ะ แผลยี่สิบวันค่ะ
ข้าง ข้างนี้ดีแล้ว
ครั้งแต่ครั้งนี้ดีค่ะ ครั้งนี้ดี แต่ครั้งนี้มัน ครั้งนี้หมอจะเก็บเยอะหน่อย เพราะว่าธรรมชาติฉันหน้าเดิมฉันเนี่ย ครั้งนี้มันทรุดลงเยอะ หนังเหี่ยวๆมันเยอะกว่าข้างนู่นนะคะจ้ะ ก็เลยเหมือนเก็บ ถูกเก็บเยอะหน่อย มันก็เลยแผลมันยัง
เนี่ยยังแดงอยู่
ยังมีแดงๆอยู่ แล้วก็ตั้งแต่ผ่ามาฉันได้ ได้พักแค่เจ็ดวันค่ะ เจ็ดวันหลังจากนั้นก็ทำงานเนาะ พอร่างกายมันไม่ค่อยได้นอน มันก็จะมีอาการอักเสบอะจ้ะ ถ้าได้พักผ่อนมันจะหายเร็วมาก หมอก็บอก แล้วก็ตรงนี้ฮะ ฉัน ฉัน ใต้คิ้วนะเห็นไหมฮะ เนี่ย คือชั้นตาฉัน ฉันไม่ได้ทำตาสองชั้นนะ ชั้นตาเดิมธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ตัดแต่งตา เอา ฉันบอกหมอว่าฉันขอชั้นตาเดิม หมอเขาก็เก็บหนังที่มันตกๆลงมาไว้ ไว้ใต้คิ้วค่ะ แม่ดูว่าแบบเนียนมากค่ะ เนี่ยค่ะ คุณแม่เช็ด แต่เราก็เช็ดน้ำเกลือไปเรื่อยๆ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ทายา
เนี่ยค่ะแล้วก็แต่งข้างนี้ที่มันทรุดลงมาให้ ให้เท่าๆกันจ้ะ แล้วก็ฉันก็ตัดถุงถุงใต้ตาด้วยค่ะ ตัดถุงใต้ตาด้วย เชื่อไหม ตัดถุงใต้ตาน่ะ ออกมาวันแรกก็ไม่เห็นแผลเลยเด้ ไม่เห็นแผลเลยค่ะ ฉันยังไม่รู้เลยว่าหมอทำถุงใต้ตาให้ด้วยอ่ะ แบบว่า จริงๆรูปอะ รูปว่า คุยว่าตัดนั่นแหละ แต่ว่า คือเราไม่รู้สึกเลยว่า อ้าว ตัดแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย นึกว่าหมอลืม <chuckles> มันไม่เห็นแผลเลย
กลัวแต่หมอที่เอาโหนกออกอย่างเดียว
<chuckles> กลัว ขนาดเขาวางยา เขาเอาไอ้นี่มาครอบเลยนะ หมอหนูเอาแบบธรรมชาติ <chuckles> แต่ happy มากเลยค่ะ เพราะว่าก็เท่ากับเก็บหนังเหี่ยวๆไปเฉยๆจ้ะ เก็บหนังเหี่ยวๆนะคะ พอมันหายบวมแล้ว หายบวมแล้วมันจะ มันก็จะมีริ้วรอยนิดๆสมวัย ไม่ใช่หน้าตึงเปี้ยนะคะ ไม่ใช่หน้าแบบตึงมาก ตึงเปี้ยเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
โหนกก็จะขึ้นเหมือนเดิม
โหนกก็จะมีเหมือนเดิม แต่ตอนนี้มันยังบวมนะคะ มันก็จะไม่ค่อย แล้วก็มี
มัน มันก็เลยทำให้เป็นหน้ามนคนขยัน
ใช่ มันก็เลยจะดูเป็นคนหน้ามน คนหน้าหมอ <laughs> เป็นนักร้องสาวหน้ามนไปนิดนึง เนี่ยค่ะ มาเห็นไหมมันบวม บวมจ้ะ จ้ะ โอ้ยคุณแม่ก็ดูแลทุกอย่างเลย ถ้าไม่ได้คุณแม่ในเวลาไปถ่ายละคร ประคบเย็นด้วยอะไรด้วยตายเลยค่ะ ต้องประคบเย็นช่วยเพราะว่ากล้ามเนื้อมันกำลังจะสมานกันมันจะยุบยุบยุบยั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 บจ้ะ พอประคบเย็นปุ๊บเนี่ยมันจะชา มันจะทำให้เลือดมัน มันหดตัว กล้ามเนื้อมันหดตัว รัดตัวค่ะ หดตัวรัดตัว หน้าฉัน ฉันทาไอ้นี่ค่ะ ทาเซรั่ม ว่าพอมันผ่าละทา ทาเซรั่มไอ้ของคิวเซรั่มน่ะจ้ะ ถ้าตั้งแต่ตัดไหมรอบสองวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ ก็เริ่มทาเซรั่มนะคะ เพราะว่าผิวหนังเราต้อง
ชุ่มชื้น
ใช่ มันต้อง พอเช็ดแต่น้ำเกลือมันจะแห้งค่ะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันนี้ เมื่อก่อนฉันมีฝ้าแถวเนี้ย อันนี้ทายาอะไรแมว
อันนี้ทายาฆ่าเชื้อจ้ะ
เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ ก็ต้องทาไว้
ตรงที่มันแบบ
ตรงที่เป็นรอยค่ะ
แดงๆเดี๋ยวก็จะตามด้วยยา
ทาติดไว้ค่ะ แล้วก็ยาแก้แผลเป็นใช่ไหม
ป้องกันครับ จ้ะ
ยา แผลเขาดีดีจ้ะ แผลดีจ้ะ มีหลังหูเบาๆด้วยแมว มีหลังหูดายังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ หน้าจะ หน้าจะมนมนหน่อย
หน้า หน้ามนคนขยัน
<laughs> อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อค่ะ ต้องทาไว้ติดไว้ ทาติดไว้
ป้องกัน พอเราไปไหนมาไหนไม่รู้
อันนี้
ไปทำงานมา
ไปทำงานมาก็ไม่ได้สระผมนะคะ สระพรุ่งนี้ไม่ไหวเหนื่อยเห็นรอยไหมคะ ฉันเป็นคนหูน้อย จริงๆหูฉันไม่น้อยนะหน้าฉันใหญ่ เลยดู เลยดูเป็นหูน้อย
หูมันหูปลาไหลเนาะ
อืม อืม วันนี้ใช้กล้ามเนื้อหน้าเยอะ มันก็เลยมันก็เลยทรงแบบตุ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 บนะ ร้องเพลงไปประมาณเจ็ดแปดเพลง โอ้แล้วก็ พอเลือกเพลงไว้ให้เขานักดนตรีเขาซ้อมกันตั้งแต่ก่อน ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าจะไปทำนะคะ เพลงยากๆทั้งนั้นเลยแล้ว ทีนี้ พอไปทำมาแล้วมัน ยังไม่หายดี แล้วต้องไปร้องเพลงยากๆ มันต้องใช้กล้ามเนื้อหน้าเนาะ อืม อืม เดี๋ยวก็เข้าที่แล้ว เรียบร้อยยังแมว
ยังเหลือแต่ยังเหลือแต่หยอดตาจ้ะ
แล้ว จ้ะ อ่ะ หยอดตานิดนึงจ้ะแมว ทำให้ทุกอย่าง โอ้ย อยู่กันมาเนี่ยนะ ตั้งแต่ฉันยังไม่ดังนะ ตั้งแต่ฉันเป็นเด็กน้อย ยาหยอดตานี่ก็ดีดีเด้อ ตาแดงๆนี่
ตาเย็นฉ่ำจ้ะตาหวานฉ่ำ
เย็นสบาย จ้ะ เนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก รอยุบ รอยุบ อีกสักเดือน สองเดือนน่ะ จะเข้าที่ละ
ประคบลูกหนูให้หน่อย
จ้ะ ลูกหนู ลูกหนู ต้อง ต้องตำลูกหนูตรงเนี้ยค่ะ มันชอบบวม แล้วก็มันเป็นต่อมน้ำเหลืองเลยนะ แสบตาแมว เพราะว่าตามันเริ่มอักเสบ มันเริ่มระบม แม่ก็ทำให้ทุกอย่างละ จ้ะ โอ้ย เย็นดีแท้ๆ <laughs> เย็นตรัด
ต้องเย็นแตรก
อยากงามก็ต้องทนเด็กๆเอ้ยแต่ฉันไม่อยู่หน้าทีวีฉันก็ไม่ทำหรอก แต่ทำแล้วเออก็ทำดีด้วยทำดีแต่ชอบหมอน่ะ
ทำธรรมชาติ
เออเขาทำธรรมชาติมากเลย เราก็เอาแค่สมวัยเรานั่นแหละอย่าไปเอากันตึง
ตึงเหมือนลูกโป่งที่แตกนี่น่ากลัวเนาะ
ถึงใครมา
สวัสดีจ้า
ใครมาเหรอ
สามีสุนารี
ผัวปะ
<laughs> สามีมาดู <laughs> ฉันนอนห้องพระ
ทำไมทำวิดีโอแล้ว
จ้าจ้ะไอ้ถ่ายวิดีโอจ้ะ
อืม จ้ะโอเคไหม
ขนมา ขนมาติด <laughs> ขนมาติดปากผัวมาแหละ
แสดงว่าผัวกินมามานี่
<laughs> ลูกๆโอเคใช่ไหมเว้ย
เดี๋ยวนอนแล้ว นอนเลย
โอเคสบายพรุ่งนี้ไอไม่ได้ work นะ
กูดกูด
จ้ะเอาเดี๋ยวเอาวันที่สิบแปดแล้ว
ครับ
จะไอจะนอนตื่นสายนะพรุ่งนี้ จะมารีวิวให้ดู เดี๋ยวก็จะค่อยเห็นเข้าที่เข้าทางไปเรื่อยๆนะจ้า
มีวันที่เท่าไหร่ยี่สิบพอดีเนาะยี่สิบวัน
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันจ้ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวัน ของบางคน เดือนกว่ายังเขียวนะแมว
อืม
แต่ของฉันไม่เขียวจ้ะ มันไปเขียวตรงอื่น <laughs> พูดเล่นนะ
เขาบอกว่าอย่าหัว นาจิติ
โอ้อดหัวเราะไม่ได้ โอเคจ้าแค่นี้ก่อนนะจะขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้กำลังใจนะค่ะ